ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยิ่งที่ยิ่งหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ยังอยู่ ตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เมื่อเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกัน เธอทำคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ทำคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ จากในฝัน แค่เป็นเธอที่มีเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ จะทำคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ จะทำคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ พร้อมไหมครับวันนี้ ไม่ได้ยินเลย โห ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตวันนี้คือ Energy Energy ไม่ออกไม่ออกนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบว่า เต็ม steam มากๆเรียกว่าเต็ม max มากๆได้ไปหลายสถานที่มากๆเตรียมชุดมาเปลี่ยนมันปะเนี่ย ไม่ได้เตรียมหรอ ถ้าไม่ได้เตรียมมีบูธขายอยู่ข้างหน้าพอดี มีหลายชุด ให้ไปท่องเที่ยว แล้วบงอะบงไหนบง ขอดูบงหน่อยขอดูบง อ๋อสวยงามสวยงาม เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ฮะ หล่อมาก ไม่ผมถามว่าพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง มีแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมครับ โอ้ hello Where are you guys from? ฮะ โอเค หลากหลายประเทศมากเลย Many countries. Alright, thank you for coming. พร้อมไหมครับวันนี้โหตรงนี้ยังไม่ค่อยได้เจอกันใกล้ๆเท่าไหร่ เวทีอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ โอ้ ตรงนี้สบายดีนะ เห็นผมชัดนะ I love you too. Thank you. เอาล่ะ ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปเตรียมตัวแล้วล่ะ เพราะว่าจะเต้นหนักๆซะหน่อยวันนี้ รอติดตามนะครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ